สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าท่านผู้ชม สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์2567นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขเซียนประโคนชัยของงวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งน้องชม งวดที่ผ่านมาที่เซียนจัดให้คัดให้นะคุณผู้ชม เลข ลาวมาร่วมฮานอยนะคะ ออกจังๆคือน้อย VIP นะคะงวดที่ผ่านมาเซียนฟันให้71น้องชม ที่เพิ่นจับคู่ให้มาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะงวดที่ผ่านมา เลขเซียนกะปังรัวๆคือเก่าน้องชมสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมากะหลุดไปนะคะคุณผู้ชม ลาวพัฒนางวดนี้มาลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮา จะแตกรั่วเทิงน้อยเทิงลาวบอนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์นะคะ หลังจากที่รับโชครับทรัพย์หวยรัฐบาลไทยสูตรเซียนไปเนาะๆแล้วนะคะ โตเน้นที่เพิ่นฟันธงให้กับมาจังๆน้องชม งวดนี้ลุ้นแนวทาง หวยรายวันต่อนะคะ จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอนะคะให้ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ มักชอบก็จังจัดนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ คลิปนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะคะอาจารย์ หลังจากที่แฟนช่องเฮารับโชครับทรัพย์ไปเต็มๆแล้วค่ะอาจารย์ หวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้การรุ่นต่อ หวยรายวันให้แฟนช่องเลยนะคะอาจารย์เลขเซียนประโคนชัยเฮาบ่น้อยหนาอีหลีนะครับชม แต่ก็รั่วนะคะสำหรับหวยรัฐบาลไทยแล้วก็เลขรายวันก็บ่น้อยหนานะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขแล่นแห่งเขาดีนะคะอาจารย์เนาะ งวดนี้จะตามงวดของวันศุกร์นะคะเป็นสูตรลาวมัดรวมฮานอยนะคะ วันศุกร์ที่2กุมภานะคะอาจารย์ หลังจาก ใส่เงินบ่ทันเบิดนะคะงวดนี้ก็ลุ้นต่อเลยสูตรเซียนประโคนชัยบ่จัดให้หลายชุดหลายหางนะคะอาจารย์ อ้าว วันนี้เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะอาจารย์สำหรับ หวยรายวันช่องเรา
ครับเลขวิ่งก็มี1
มี1ค่ะอาจารย์
4
มี4ค่ะ
8
แล้วก็8ค่ะอาจารย์
สายวิ่งก็วิ่งหนึ่งก็ได้คือสิวิ่งหนึ่งตัวเดียว
ฟันไปที่หนึ่งนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สายวิ่งสายรูดฟันไปที่หนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะคะ
ครับ
เซียนประโคนชัยฟันธงให้แล้วท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดนะคะ แม่นอีหลีนะคะสูตรเซียนประโคนชัยเฮาแล้วก็เลขจับคู่นะคะอาจารย์ที่นี่
ครับจับคู่ก็มี01
จับคู่มี01ค่ะ
51
51ค่ะ
61
แล้วก็61ค่ะ
82
82ค่ะ
84
84ค่ะ
94
94ค่ะอาจารย์
ครับผม
6ชุด6หางเน้นๆนะคะแล้วก็ เลข3ตัวนะคะอาจารย์ที่นี่
ครับตามตัวก็มี184
184ค่ะ
101
101ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เซียนประโคนชัยจะบริคัดให้หลายชุดนะคะเลข3ตัวค่ะ ฟันให้น้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ไปพร้อมๆกับแฟนช่องเฮาเลยนะคะ ในงวดนี้เซียนประโคนชัยจัดให้คัดให้ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม6ชุด6หางคือเก่านะคะเลขวิ่งเลขแลนมี1มี4มี8ฟันไปที่เลข1เม็ดเดียวนะคะสายวิ่งสายรูดนะคะคุณผู้ชมจับคู่มี01 51 61 82 84แล้วก็94ถูกต้องบ่คะอาจารย์
ครับผม
ค่ะแล้วก็เลข3ตัว2ชุด2หางเน้นๆนะคะ คือ184กับ101นะคะที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องเฮาในอาจารย์ในวันนี้ก็ได้
ครับคุณเน้นเลย01
ค่ะ เน้นไปที่01นะคะ
84
84ค่ะ
ครับเน้นสองหางสองชุด
ค่ะเน้นให้หน่อยกว่าเก่าอีกนะอาจารย์ เลข3ตัวด้วยค่ะอาจารย์เสมอภาคคือเก่าค่ะ
ครับหัวภาพด้วยครับตามตัว
3ตัวคัดให้2ชุด2หางคือจังเลข2ตัวเลยนะคะอาจารย์เนาะแสดงว่าเป็นที่น่าจับตาอีกแล้วนะคะงวดนี้เซียนประโคนชัย คัดให้แบบมั่นใจเลยนะคะงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่2นะคะก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮาแต่ก็รั่วเขารั่วต่อเนื่องนะคะจะ อาจารย์ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้ก็ได้
ครับ ครับครับ แล้วเล่าเลยฮานอย ในงวด วันศุกร์ที่2กุมภา
ค่ะ
ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อ รวมทั้งแพรพารวยก็ขอให้เฮงๆหมานๆนำกัน ขอให้เลข
สาธุค่ะ
ปังๆเด้อส่วนตัวก็ชอบ01
ค่ะเน้น01เลยนะคะอาจารย์เนาะ
คร
อาจารย์ฟันให้แล้วนะคะ
ับครับ
นี่คือความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกนะคะอาจารย์เซียนประโคนชัยเพิ่นเป็นคนจริงจังเนาะค่ะบ่อยากให้เสียเงินหลายเนาะค่ะอาจารย์คัดแบบ โตเน้นๆเลยนะคะงวดนี้ก็ขอให้แตกปังๆสงดำคำอวยพรของอาจารย์นะคะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะเสียงที่เซียนประโคนชัย จัดให้ฟันธงให้นะคะงวดนี้เซียนประโคนชัยฟันธงมั่นใจคักๆเลยนะผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นมักหลายกว่าหมู่คือเลข01ตัวนี้นะคะเพิ่นจัดให้นะคะชุดเต็ม6ชุด6หางเน้นๆนะคะผู้ชมมี01 51 61 82 84แล้วก็94แล้วค่ะเซียนประโคนชัยฟันให้แค่2ชุด2หางนะคะเลข2ตัวคือ01กับ84เน้นๆนะผู้ชม เลข3ตัวเซียนก็คัดให้แค่2ชุด2หางนะคะ คือ184กับ101นี่คือทั้งเบิดทั้งมวลสูตรเซียนประโคนชัยลาวมัดร่วมฮานอยงวดวันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์67นะคะผู้ชมผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะเป็นแฟนช่องของแพรพารวยเฮาเด้อค่ะคงจะรู้แล้วนะคะว่าสูตรเซียนประโคนชัยบ่น้อยหนานะผู้ชมเป็น อาจารย์ที่เฮ็ดสูตรได้แม่นยำและคัดเน้นๆนะคะมักกระจัดขัดกระพานน้องผู้ชมงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรแฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคๆมันๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ